สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันดีที่เราจอมยุทธอาชีพต่างๆได้มารวมตัวกันเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาขอเชิญจอมยุทธคนแรกเลยนักกระบี่ขอเรียนเชิญครับ
เวียนจงกระบี่ไร้เทียมทานฟาดฟันอสุระ
เสวียนจงกระบี่ไร้เทียมทานฟาดฟันอสุระ
ฟันเบาๆครับสำลีร่วงครับ
เสียงพิณเบิกเนตรผู้พิทักษ์จักรวาล
เสียงพิณเบิกเนตรผู้พิทักษ์จักรวาล
ชีวิตเหมือนพิณกรีดสาย เล่นไปตามลายไปตามสายเสียงเพลง
จะกัดคอกูเนี่ย ยินดีต้อนรับนะครับผม
อย่าให้ดีดอย่าให้ดีด
ถ้าดีดแล้วเป็นไงเพราะเหรอ
มีเสียง
เก็บไว้ก่อน กูหลวมตัวไปรับมึงทำไมวะกูน่าจะเดินหนีออกมาเลย
คันสอนสวรรค์ประกายแสงเรืองรอง
คันสอนสวรรค์ประกายแสงเรืองรองค่ะ
แม่มึงจะเอาที่ไหนกวาดบ้าน
จอมทวนพวยพุ่งพยานดังราชันมังกร
จอมทวนพวยพุ่งทะยานดังราชันมังกร
ครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธ ออกเดินทางไปสุดฟ้า
เบาๆก็ได้ ข้างหลังไม้หลบหมดแล้วไม้ก็ไม่
มึงสองตัวน่าจะประสานงานร่วมกันนะเนี่ยอีกคนกวาดอีกคนนึงถูเนี่ย
อยู่ไม่ได้เลยสองคนนี้
ครับยินดีต้อนรับครับผม
โอ้ย
มึงเอาหิ้งมึงหลบไปเลย
พวกมึงเป็นจอมยุทธจริงๆเนี่ย
แน่นอนแล้วท่าน
ข้าฝึกมาจากบูตึง
แล้วเจ้าล่ะฝึกมาจากไหน
โกบู
ต้มยำใส่ไข่ด้วยไหมแต่ในร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวต้องให้พี่เป่าหันหลัง เป่าหันหลังนี่ นี่
สงสัยวันนี้ร้านโกบูคงจะปิดไอ้เฮียนี่เอาที่ลวกเส้นมาแล้ว วันนี้จะให้จอมยุทธทั้งสี่ท่านได้มาดวลกันกับเกมของข้า
เกมของมึงอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยเก็บสักทีว่า
ธนู
ธนู เดี๋ยวขอเชิญเหล่าจอมยุทธทั้งสี่ท่านเข้าสู่การดวลกันกับเกมของข้ากันเลย เหล่าจอมยุทธทุกท่าน แม้พวกมึงจะดูอุ๊ยเบาๆหน่อยดิเฮ้ยยืนห่างกันหน่อย
โอ้โห
โอ้ย
เร็วๆจะรีบไปเจอพระไตรปิฎก
อ่ะข้ามีมันโถอยู่100ลูกในมันโถเนี่ยจะซ่อนกระดาษคำต่างๆไว้มากมายสิ่งที่ข้าจะให้จอมยุทธทั้ง4ท่านมาดวลกันก็คือข้าจะให้พวกท่านเนี่ยสุ่มเลือกกินหมั่นโถเพื่อหากระดาษคำที่เป็นอาวุธประจำกายของแต่ละคนมาให้ได้
ไม่กวาดเลยมีไหมมีคำไม่กวาดไหม
ธนู อ่ะ
ภูมิใจในอาวุธของตัวเองหน่อย
เดี๋ยวข้าทวนให้ฟังอาวุธประจำกายของแต่ละคน
ถือดีๆก็ได้ธนูเหี้ยอะไรโดนแล้วคันขัน
ยก อ่ะเดี๋ยวข้าทวนให้อาวุธของแต่ละคนเรียกว่าอะไรบ้างกระบี่เครื่องพินธนูส่วนท่านหอกทวน
อันนี้เรียกทวนเหรอ กูจะแทงใครเข้าเนี่ย
อ่ะในมันโถทั้ง100ลูกเนี่ยแต่ละลูกมันจะแยกคำแค่พยางค์เดียวเช่นคำว่ากระบี่มันจะแยกเป็นคำว่ากระกับคำว่าบี่แต่สมมุติถ้ากินแล้วไปเจอคำที่เป็นอาวุธของคนอื่นท่านก็ต้องเอาคำนั้นให้เขาไปตามนี้ใครที่หาคำอาวุธเจอคนสุดท้ายโดนลงโทษด้วยไหทำลายวรยุทธ์ ตามนี้โอเครอฟังสัญญาณจากข้าสุ่มเลือกหาคำไม่เจอ
กระแทกสักเกาะกูเป๋ไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
เตรียมตัวหนึ่ง
ดูโฆษณาแชมพูหรือไง
มันเข้าหน้ามันรำคาญ
เตรียมตัว1 2 3เริ่ม หาให้เจอ
แห้งจริงๆ
ปื๊ด
อะไรไม่ได้หยิบออกมา
เจอแล้ว
ยอหญิง
ไม่ใช่อันนี้เป็นคำก่อกวน ทิ้งไปถ้าใช่มันจะเป็นตัวอักษรสีแดง คำว่า
ไม่ใช่ บอก
วอกเป็นคำลวง
นี่
คำว่า
กูใกล้เคียงสุดแล้วดวงโคตรดีเลยกูบอกเลยตวน
ตวน ให้หาทวน
พม่าก็ได้ตวน
จะเจอคำว่ากระบี่หรือเปล่า
ยี่
ให้หาบีจะเอายี่มาทำไม
ใครเปิดปากเลยเอาไปชั่ว
ท่านเจอคำว่า
เถื่อนโคตรเถื่อนเลย
ไม่ใช่นะครับกินกันไป10 กว่าลูกแล้วยังไม่เจอแม้แต่คำเดียว
เฮ้ยอ้าว กองขอแสดงความยินดีคนอื่นด้วยสะ
ตักให้หาคำว่ากระนี่กินกันไปน่าจะ20ลูกแล้วยังไม่เจอแม้แต่คำเดียว
ติดฟัน
ท่านเจอคำว่าธนูหรือเปล่าปู ปู
ปูตะปูนะ
ตะปูไม่ได้ตะปูเป็นเด็กวะเนี่ยจิตตะปู ดูท่านไม่สนุกกับข้า
ถอดออกไหมไอ้สัตว์
ถอดออกไป
วิกมึงเนี่ย
ไป
มันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้
อะไรต้องใจวิก วิกเขาวิกมึงด้วย
เฮ้ยวิกไม่กี่สีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นึกว่าวิก7สี
อ่ะกินต่อ
แดกเยอะแดกไปจะได้ปากไม่ว่างแดกไปบ่อยๆ
นี่
เฮ้ย
เจอแล้ว
เป็นคำว่า
กระขี้
อะไรวะ
มือไอ้ติ้งกูพื้น
ถ้าไฟแตกเหรอ
ซึมซึม
โอ้ย ไม่ใช่ธาตุไฟธาตุขี้เลย ท่านเป็นคำว่า
ลวนลวนลวนของพี่ปะ
ของกูทวน
ลวนไอ้เหี้ยนี่
อ๋อคำเหรอคำของ
สมอง
ลวนหมูลวนไก่ให้โตกินไง
ท่านเจอคำว่าอะไร
ใกล้เคียง
อะไร
สิน
สินน้อยสิน ให้หาพินท่านหาสินมาทำไม ท่านเป็นคำว่า
ดอก
นี่เกือบออกเกือบออกแล้ว
กูหาหอกอะไรอยู่แล้ว
ก็หาหอก
หาหอกมา
ท่านเป็นคำว่า
ทวน
เอ้เจอแล้วคำว่าทวน
ของใคร
แต่ ไม่ใช่ของคุณครับคำว่าหอกทวนเป็นของ
ท่านทวนเปล่าท่านทวนมาปิด
โอ้ย ขยับจังเลยไอ้เหี้ย
อ่ะผมให้
เจอแล้วนะครับหนึ่งคำ
ขอบใจมากถือว่าอะไรกับการที่มึงเกี่ยวชุดกูขาดแล้วกัน
ท่านได้ไปแล้วหนึ่งคำจากคำว่าหอกทวนท่านได้คำว่าทวนไปแล้วต่อไปท่านหาคำว่าหอกเชิญหาหอกต่อ
อ้าว
เป็นคำว่า โอ้กระโอ้โหยินดีด้วย
กระพิน
ไม่ใช่กระท่านของท่านต้องเครื่องพินกระเป็นของเขา ให้เขาไป
ครับ
ผม
ผมกระทวนฉันกระทวนได้ไหม
นั่นมันฉันปัดทวน ได้คำว่ากระมาแล้วหาคำว่าบี
โอ้ย
น้ำซึมบ่อทราย
มันโถดัน
ปะอะไรไอ้สัตว์ปะอะไร
ปะยาง
อ๋อปะยาง
มาแล้ว
เฮ้ยนี่กูเจอแล้ว
เฮ้ย
พอ ไม่กูกลัวพอ
เดี๋ยว
โอ้กินเยอะแล้ว
กูเมาขึ้นตาแล้วเนี่ยบันหัวเนี่ยไอ้สัตว์ ขึ้นตาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ใครกะตอนแรกอ่ะ
นี่กระบีเอาไปให้เขาเลย อะไรอ่ะฉีกทำไมล่ะโอ้โห อ้าวตอนนี้ครับมีจอมยุทธท่านแรกเจอครบคำแล้วครับ นี่ฮะอาวุธประจำกายท่านคือกระบี่ครบคำแล้วครับกระบี่ซึ่งทั้งสองคำกะและบีคนที่หาเจอคือไอ้นี่ที่ต้องหาเครื่องพิน
ครับ กระบี่ครับ ขอบคุณครับผม
แล้วเจอยังคำว่าเครื่องคำว่าผิดของตัวเองอ่ะ
เจอยังมึงหาผิดปะเนี่ยมึงเข้าใจผิดปะเนี่ยอ่ะท่านไปพัก
แล้วไม่มีใครหาของกูเจอมั่งเหรอวะ
มีแต่มึงหาให้คนอื่น กะบีของมันนี่มาจากมึงล้วนๆท่านคำว่า
เครื่อง ไหนสุ่มก็ได้ละ
เป็นคำว่า
นู
เอ้
คำหลังเว้ย ได้คำหลังเว้ย
นี่เจอของตัวเอง
นู
นู ได้คำหลังมาแล้วจากคำว่าธนูท่านหาทอทงเอามาประกอบนูท่านรอด
ใครได้
เหี้ยไต่โชคดีชิบหายเลยตัด
จริงเหรอ
ท่านเป็นคำว่า
อ่ะขอให้ไต่โชคดีธนู
ไม่ใช่โอ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห โยหลาดีใจแล้วเนี่ย
คำว่าปอบให้เขาไป
ปอก
ปอบทวน เอ้ย เดี๋ยวอันนี้ฟิน พอฟัน เป็นไงฟินไหมล่ะ
ขอไปหาคำว่าอะไรนะพี่
หอกทวน หอกคำว่าหอกครับผม แต่ไม่ใช่ของมึง
ยันรอดแล้ว
เครื่องพิน อันนี้เป็นของท่านมันหายแล้วเป็นหอกทวนครับผม ยินดีด้วยท่านรอด
โอ้โห ขอบคุณมากเอางี้ถือเป็นการตอบแทน
เฮ้ยนี่เขาหาให้มึงมั่งแล้ว
เครื่อง กูเจอตั้งแต่อันแรกแล้วล่ะเก็บไว้
ไปไหน
ไปไหน
โอ้โหแน่นอืดขนาดนี้
ตอนนี้เหลือคำว่าพินและคำว่าถะมาประกอบคำว่าโนเชิญท่านสองคนหาต่อใครหาเจอคนสุดท้ายถูกทำโทษ
พี่หาผมมั้งไงพี่หาให้แต่คนอื่นอ่ะ
น้อยใจ
น้อยใจตัวเองเหลือ
ถ้าเจอคำว่าพินหรือถะเป็นอันหยุดเกมนะครับ อะไร
โง่
น่าจะเจอแล้วจะเป็นคำว่าพินหรือถะนะครับเป็นของตัวเองหรือเปล่าหลังจากที่หาให้แต่คนอื่น พินครับ ยินดีด้วยครับครบแล้วครับผมนี่ครับผมเครื่องพินเป็นของตัวเองด้วย
ไม่มาหาผมก่อนปะผมเจอธนูพอดี
โอ้
ช้าไปนิดเดียวครับผมโอ้เสียใจด้วยเฉียดกันไปนิดเดียวครับอันนี้เขาเจอพินเส้นยาแดงผ่าแปดสรุปนะครับจอมยุทธที่เจอคำอาวุธประจำกายของตัวเองคนสุดท้ายครับคือท่านจอมยุทธไตครับผมถูกทำโทษ ต่อไปเข้าสู่การทำโทษตามกติกาจะถูกทำโทษด้วยไหทำลายวรยุทธ์
ไม่ต้องกังวลนะมีผ้าเช็ดตัวอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปทำโทษกันเลยครับผม นี่ การลงโทษคนแพ้ไหทำลายวรยุทธ์วรยุทธ์ของเจ้าจะถูกทำลายด้วยไหใบนี้
ใส่ถ้วยกินนะ
นี่
ใครจะช่วยประคอง
นี่เป็นไงวรยุทธ์ท่าน หายไปหมด อันนี้มันเป็น
เฮ้ยโดนธนูเดี๋ยวเปื้อน
น้ำพิษน้ำพิษนี่เลยราดหน้าราดหน้า
ไม่ใช่ราดหน้าหรอก
อะไร
ราดหัว
กูไม่สงสารไอ้ไต่อะสงสารไอ้ต้า
อีกคนนึงหนักอีกคนนึง
มึงดูเหนื่อยกว่ามันอีกเนี่ยหมดแล้ว
ไปเดี๋ยววรยุทธ์มันยังไม่หมดหมดฤทธิ์หมดเดชหรือยัง
ได้อาบน้ำเป็นเพื่อน
ไม่ยอมอาบน้ำคนเดียวบอกให้ไม่ยอมอาบน้ำคนเดียวบอกให้
วันหลังไม่ต้องใส่ไหมาก็ได้นะเทลงพื้นแล้วก็โกยก็ได้นะ
หมดฤทธิ์หมดเดชแล้วละสิเจ้า สำหรับคุณผู้ชมที่หลงไหลในจอมยุทธผมขอแนะนำเกมจอมยุทธเทพมังกรเกมมือถือที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปีที่ใช้เวลาพัฒนามากกว่า 3 ปีเป็นเกมรูปแบบ MMORPG Open World เปิดโลก 3D ผจญภัยไปยังดินแดนที่กว้างใหญ่เหาะเหินเดินอากาศโฉมหน้าตัวละครเสมือนจริงภายในเกมสามารถค้าขายไอเทมได้อย่างอิสระไม่เติมเงินก็สามารถเล่นได้อย่างชิวๆสนามประลองข้ามเซิร์ฟสัมผัสการต่อสู้แบบขีดสุด 1 สนาม 100 vs 100 สามารถดาวน์โหลดเกมได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเล่นให้ดูภาพอย่างสวย
มาต้องดิ
นะ
เล่นนะเล่นเลยอ่ะ
เล่นเลย
มันต้องขอไปหลังบ้านกันดิ
ไปไหนไปทำอะไร
ฮะฮะ
ไปทำอะไร
โอ้ยน้ำมีอยู่
ฮะ
อาบน้ำก่อน
เดี๋ยวค่อยไปดูกูเล่นก่อนมาเน่โหลดไปแล้วเดี๋ยวเล่นให้ดูมาดูกัน เฮ้ย
เรื่องโอ้ย
นี่จอมยุทธเทพมังกรนี่ อันนี้กูใช้ตัวนี่ละครนักธนูสวรรค์นี่ไป นี่เป็นไงนี่เป็นไงภาพสวยนี่ มีสัตว์พูดด้วยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมสัตว์พูดเห็นไหมมันเดินตามกูอยู่เนี่ยเป็นไง นี่ปึ๊บปึ๊บมันเดินตามกูนี่เข้ามาดูชุดกูนี่นะสวยเห็นไหมมีตั้งหลายชุดนี่จะเปลี่ยนให้ดูนี่ เป็นไงเดี๋ยวต่อไปกูไปตีบอสให้ดู drop item โอ้ นี่นักธนูป้าป้าป้านี่จริงๆเพื่อความรวดเร็วเราไม่ต้องตีเองก็ได้ปล่อยมันบอดเดี๋ยวมันก็ตีให้ นี่ปล่อยบอดปล่อยบอดนี่อ่ะมันตีให้เรา เฮ้ย เป็นไงกราฟิกสวยอ่ะนี่ทีดี นี่บอสตายแล้วเป็นไงโอ้โห drop item เพียบเฮ้พวกมึงไปหาโหลดมาเล่นกันซะ
อ่ะเสร็จยัง
ฮะ
เสร็จยังหนาว
โชว์เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เสร็จไปแยกย้าย
ไปไหน
อาบน้ำดิแกพี่อาบน้ำผมไหม
คนเราแข่งอะไรก็แข่งได้
อ๋อ
แข่งบุญวาสนาไม่ได้เนาะ
โอ้โห
วันนี้พี่บอกเลยว่าพี่ขอผ่าน
ไม่อาบพี่แต่พี่ไม่เลย
กูรักพี่มากรักพี่มาก
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ชอบที่เขาหอมหัว ชอบหอมหัว
ไอ้น้องรัก ไอ้น้องรัก
ไปไหนทำไมอ่ะ
อาบกับมัน นี่กูจะรอดทำเหี้ยอะไรเนี่ย แดกมันโถไปตั้งเยอะเนี่ยหวังให้รอดเนี่ยไอ้สัตว์ไปไอ้เหี้ยต้องแย่งสบู่กูล่ะ ลูกจะกินเลยไอ้เหี้ย
อาบน้ำให้ไง
โอ้ย
จะอาบให้
มึงนี่นะกูกะวันนี้ไม่ต้องอาบแล้วแดกแมนโถไปตั้งเยอะ ทำไมเวลาอยู่บ้านต้องตามคนเขาไปอาบด้วยไหมเนี่ยไอ้เหี้ย กูถามจริง
ครับพี่
มันนึกว่าที่อาบน้ำบ้านเราเป็นออนเซ็นไงไอ้สัตว์ ฮะไอ้เหี้ย
บ่อร้อน
ไอ้เหี้ยอากาศก็เย็น